นะคะ เจริญธรรมพี่น้องผู้เข้าอบรมค่ะ ชื่อศิริกัญญา ศรีประสมนะคะ ชื่อทางธรรมเก๋สื่อสารศีลค่ะ ตอนนี้เป็น จิตอาสานะคะ ประจำอยู่ประเทศฮ่องกงค่ะสวนป่านาบุญ6แล้วก็อายุ 49 ปีค่ะ ปีนี้จะเข้าปีที่ 50 แล้วค่ะ เปลี่ยนเลข จะวันนี้จะมาส่งการบ้านข้อที่1นะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ก็ต้องมาประจานตัวเองนะคะ คือว่าปัจจุบันนะคะ อาชีพก็คือทำงานสายการบินนะคะ ประจำอยู่ที่ประเทศฮ่องกง แล้วก็ อย่างที่ทราบกันนะคะ ตั้งแต่มีเรื่องโควิดเนี่ย ธุรกิจการบินก็หยุดชะงักลงนะคะ เมื่อปี 19 เนี่ยค่ะ บริษัทก็มีการเปลี่ยนสัญญาของลูกเรือนะคะ ว่าให้มาเซ็นสัญญาใหม่ ทีนี้การทำตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้มีการต้องตัดสินใจว่าเงินเกษียณที่เราเคยมีในระบบเก่าเนี่ยจะค้างคงระดับเราในของเก่าไหมหรือว่าจะเปลี่ยนมาในระบบใหม่ ข้อดีของการเปลี่ยนมาในระบบใหม่เนี่ยก็คือว่า มันจะมีคือถ้าเกิดค้างของเก่าเนี่ยนะคะ เราก็จะ ฟรีซเงินก้อนเก่าไว้ที่เงินเกษียณเดิม โดยที่บริษัทไม่ contribute เงินเพิ่มเติมให้อะค่ะไม่เพิ่มเติมเงินให้ แต่ว่าถ้าเกิดมาเปลี่ยนเป็นระบบใหม่เนี่ยก็จะเป็นเงินของเรากึ่งหนึ่งแล้วก็บริษัทออกให้กึ่งหนึ่ง เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเงินก้อนนี้ทั้งหมดที่เราเก็บมาเนี่ย บริษัทจะเอาไปลงทุนกับกองทุน ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นความเสี่ยงสูงหรือต่ำนะคะ โดยปกติตัวเองเนี่ยเป็นคนเงินเดือนออกก็ไม่ค่อยเข้าไปดูนะคะ ก็จะไม่ค่อยไปสนใจเรื่องการลงทุนอะไรทั้งสิ้น ทีนี้แฟนนะคะก็บอกว่าก็ทำไมไม่ไปลงทุน เพราะยังไงเก็บไว้ของเก่าบริษัทมันเงินมันแช่แข็งอยู่อย่างนั้น มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ชีวิตมันก็ต้องเอาไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คิดไปคิดมาเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องการตัดสินใจใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่า พอมานั่งคิดถึงความเสี่ยงทั้งหมดก็โอเค มันเป็นความเสี่ยงต่ำ ก็เลยเปลี่ยน สัญญาตัวเองแล้วก็ไปเซ็นอันใหม่เรื่องการเกษียณนะคะ แต่ว่าเรื่องการทำงานด้านอื่นทุกคนต้องเปลี่ยนหมดอยู่แล้ว แต่เรื่องเงินเกษียณเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือก ช่วงโควิดที่ผ่านมาเงินมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ไม่ค่อยไปดูอะค่ะ จนกระทั่งช่วง นี้ค่ะที่มันมีสงครามของยูเครนกับรัสเซีย ปรากฏว่าพอเข้าไปดูเงินก้อนของตัวเองอะค่ะ เงินมัน ขาดทุนไป หลายแสนมากอะค่ะ ก้อนใหญ่มากจนแบบ คิดว่าจริงๆปกติตัวเองอะค่ะพอเข้ามาในการศึกษาธรรมะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างไม่ค่อยหวั่นไหวเรื่องพวกนี้ค่ะค่อนข้าง มั่นคงกับ ตัวเองว่า เหมือนกับนามสกุลจะกล้าจนได้อย่างนั้นนะคะแต่ว่าพอมีเรื่องในความเป็นจริงที่มันมีสภาวะเกิดขึ้นกับเราจริงๆเนี่ย ตอนที่เกิดขึ้นครั้งแรกพอเห็นตัวเงินมันหายไปเพราะว่าเราจะรู้สึกเสมอว่าเงินเกษียณเนี่ยเป็นเงินของตายเราจะไม่ค่อยไปกังวลอะไรกับเขาอะค่ะพอมันมีความเปลี่ยนแปลงของด้านตัวเงินปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกหงุดหงิด ต่อใจแรกนี่อยากจะโทษแฟนนะคะ <laughs> แต่ท้ายสุดมันก็ต้องโทษตัวเองเพราะเราเป็นคนเซ็นเองใช่ไหมคะแล้วก็พอโทษตัวเองเสร็จก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าทำไมถึงได้โง่ขนาดนั้นทำไมไม่คิดถึงว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโทษนู่นโทษนี่ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะหงุดหงิดเรื่องเงินได้เลยค่ะพอมีเรื่องนี้รู้สึกแบบ ดูซิแผนที่เราวางไว้ว่าเราอยากจะลาออกเพราะว่าตั้งแต่เกิดโควิดแล้วฟังพี่น้องเนี่ยนะคะก็จะคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องลาออกกลับบ้าน ทำกสิกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมามองตัวเองแล้วไม่พร้อมอะไรสักอย่างเงินลงทุนเงินเกษียณก็เปลี่ยนแปลงไปตั้งเยอะแล้วกสิกรรมต้นไม้สักต้นยังไม่ได้ปลูกเลย <laughs> ความมั่นคงของชีวิตมันโดนเขย่าอะค่ะก็รู้สึกว่า หงุดหงิด อะไรมันไม่เป็นได้ดั่งใจอะค่ะแล้วก็ เหมือนกับมืดๆไปช่วงหนึ่งอะค่ะแล้วก็ไม่อยากงานจริงๆมีงานเว็บไซต์ที่ต้องมานั่งทำอยู่อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่า มันจะมีความเซ็งเกิดขึ้นนะคะ ก็มานึกถึงท่านอาจารย์ที่ท่านก็บอกว่าหาความยินดีกับทุกเรื่องให้ได้ ก็มามองเรื่องนี้ว่า จริงๆเนี่ยเรา คำพูดที่ว่าทุกข์กับสิ่งที่มี อันนี้ยังไม่จริงนะคะมีไม่ทุกข์นะคะแต่ว่าถ้าไปยึดมันเนี่ยมันทุกข์ เลยรู้ว่าอ๋อถ้าเราไม่มีเรื่องนี้มาพิสูจน์เราก็จะไม่รู้ว่าเรายึดกับเงินที่เรามองว่าเป็นของตายว่าเป็นของเราแน่นอนแต่พอมันมีความเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ย มันทำให้เห็นว่าเรายึดกับอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ยึดว่าอนาคตเราจะต้องเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้แต่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่าทุกวันที่เกิดขึ้นเราเดินออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่า ฮ่องกงเนี่ยค่ะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงตรงเรื่องของโควิด ของข้าวที่มันเคยเป็นราคาปกติเนี่ยค่ะมันจะแพงขึ้นมา 200-300 เท่าตัวอย่างคราวที่แล้วที่เล่าให้ฟังว่าผักก้อนหนึ่งผักกะหล่ำปีก้อนหนึ่งก้อนละ300 บาท มันแบบคือมันเหมือนเร่งให้ตัวเองกลับไป ทำในสิ่งที่พี่น้องกำลังทำอยู่อย่างเช่น พอเพียงพึ่งตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มามองความสามารถตัวเองว่า เคยขุดดินแถวบ้านนะคะ ไปจ้างเขามาขุด แป๊บเดียวเขาขุด10 นาทีเขาขุดเสร็จละ เราขุดทั้งวันยังไปไม่ถึงไหนแล้วก็มา แล้วจะมาคิดว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีมันมีความหวั่นไหวอะค่ะแต่พอมองว่า มันก็ต้องมัน พี่น้องตั้งหลายคนที่เขาไม่เคยทำเขาก็ยังทำกันได้ทำไมเราจะทำไม่ได้เพราะใน มันต้องมีความคิดที่เป็นบวกก่อนนะคะว่ามันต้องเป็นไปได้ทุกคนมันไม่เคยมีใครเกิดมาเป็นกสิกรรมแน่นอนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าวางใจได้ ในระดับหนึ่งแล้วก็เวลาฟังท่านอาจารย์หรือพี่น้องแบ่งปัน ก็จะได้ยินว่าทุกข์ใจไปทำไมเบิกบานแจ่มใสดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็ เลยรู้สึกยินดีกับเหตุการณ์นี้ตรงที่ว่า ถ้าไม่มีเรื่องเข้ามาในชีวิตเนี่ยหรือไม่มีอะไรมากระทบเนี่ยเราก็จะนึกเราเป็นคนดีสงบเย็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันมีเรื่องที่มากระทบให้เราหวั่นไหวเนี่ยมันถึงจะเป็นกระจกส่องเข้ามาในตัวเองจริงๆว่าจริงๆแล้วเรายังยึดอยู่กับอะไรเรามีกิเลสอะไรบ้างก็เลยเกิดความยินดีค่ะ <laughs> มาส่งการบ้านวันนี้ค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับกุศลของเก๋สื่อสารศีลนะคะ พี่คิดว่าเป็นเรื่องของกุศลของเราด้วยค่ะ ถ้าจำนวนเงินมันไม่เยอะ มันก็ยังไม่เห็นหรอกค่ะ ความหวั่นไหวใช่ไหม มันก็จะไม่เห็นความหวั่นไหวนั้น แล้วก็ทำให้เราไม่ได้คิดต่อ ในแต่ละวัน เรื่องของรายรับกับรายจ่ายที่เคยเกริ่นไปกับพี่น้องที่เล่ามานะคะ ตอนนี้เนี่ยพอเรามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมเนี่ย เรารู้สึกถึงการใช้จ่ายน้อยไหมคะ เกรู้สึกชัดไหมคะตรงนี้
ปกติเก๋ไม่ค่อยใช้จ่ายค่ะจริงๆจะเป็นแอร์ที่คือเมื่อก่อนสมัยแรกๆเราก็ใช้จ่ายก็แบรนด์เนมนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะแต่หลังๆเนี่ยเก๋ไม่ค่อยใช้อะไรเท่าไหร่เรียกว่าน้อยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้อยน้อยอยู่ค่ะ
ค่ะคือมันลดลงแล้วน่ะ จิตของเรามีความพอเพียงแล้วความเป็นมันใกล้ความเป็นวรรณะเก้าที่แบบ กินน้อยใช้น้อยได้ แล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ทีนี้ เมื่อก่อนพี่ก็คิดเหมือนกันนะ ตรงจุดที่ว่า เอ๊ะ การที่ว่าความรู้สึกว่ามันไม่อยากได้มันจะเกิดยังไง แต่ว่าพอเราได้เรียนรู้แหละ ได้เรียนรู้พี่น้องเรา ไม่ว่าใครจะมีมากน้อยแค่ไหนนะ ตรงนั้นอ่ะ ในมุมมองพี่ก็มองว่ามันเป็นตัวเลขในกระดาษเฉยๆนะ ถ้าตราบใดที่มันยังไม่ได้มาเป็นที่เราจะได้อาศัยมัน เช่น เอามาซื้อข้าวของอาหารอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอ่ะ ตราบใดที่มันยังอยู่ในกระดาษน่ะ มันไม่ได้มีผลกับชีวิตอะไรเราเลยนะ แต่การแลกเปลี่ยนสิ่งอุปโภคบริโภคมันก็คือประโยชน์ของการใช้สิ่งนั้นเท่านั้นเอง แล้วทีนี้พอเราได้เห็นคำว่าสุดท้ายไม่มีใครได้ใครเป็นใครมีอะไร มันไม่เหลืออะไรเป็นของใครจริงๆอ่ะ ภาพนี้ก็ชัดมากนะคะ พี่เคย มีครั้งหนึ่งนะ พี่ไป จะเดินทางไปเชียงใหม่ค่ะ นั่งบนเครื่องไปข้างๆน่ะเป็นผู้ชายท่านนึงที่อายุเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าปกตินั่งเครื่องก็จะไม่คุยกันใช่ไหมคะแต่มีโอกาสได้สนทนากับท่านแล้วท่านรู้สึกยังไงไม่รู้แต่ว่าเรารู้ว่า เรามีโอกาสได้ฟังท่านเล่าชีวิตเลยนะคะ ท่านเล่าชีวิตให้ฟังว่าตอนนี้ท่านกำลังดูแลโปรเจกต์การก่อสร้าง200ล้านอ่ะ200ล้านซึ่งจริงๆท่านไม่ได้อยากทำแล้วนะแต่พอดี เหมือนกับท่านอายุเยอะแล้วแต่ว่ามีคน ทีมลูกน้องอะค่ะที่อยากทำอะแล้วก็ไปประมูลทำแต่พอทำตอนนี้น่ะคือมันมาอยู่ตรงกลางแล้วระหว่างถ้าไม่ทำก็คือถูกปรับซึ่งมันจะเยอะมากแต่ถ้าทำไปมันก็ขาดทุนนะคะทำไปขาดทุนแต่อาจจะทำให้ส่วนต่างของความเสียหายนั้นน้อยลงเนี่ยท่านเล่าไปแต่พี่สัมผัสได้พี่ได้ประโยชน์ ท่านเล่าก็เป็นการระบายแล้วค่ะเพราะเราได้ฟังใช่ไหมคะ ก็ยินดีนะที่มีโอกาสได้ท่าน คงเห็นว่าท่านสามารถที่จะคุยได้นะคะก็ได้ให้ประโยชน์ท่านตรงที่ว่าได้เป็นผู้รับฟังแต่เราได้เห็นประโยชน์เรื่องของมีเงินมากมายแล้วยังไงไม่ใช่ท่านมีน้อยนะคะ ถ้าหักลบแล้วท่านก็ยังมีมากอยู่นะพี่คิดว่าท่านมีมากอยู่แต่ตอนนี้ท่านกำลังทุกข์อ่ะ ท่านกำลังทุกข์แล้วท่านก็เล่าว่าท่านมีกาดนะมีตลาดนะ มีตลาดมีแล้วท่านก็เล่า เรื่องของครอบครัวด้วย กับปัญหาในครอบครัวที่เป็นเรื่องของทรัพย์สินทั้งหลายนี่แหละค่ะทำให้เรา เคสนั้นกรณีนั้นนะคะพี่ก็ขอบคุณท่านอยู่พี่ได้ชัดเรื่องของการมีเงินน่ะบางทีคนมีเงินนั่นแหละคือ เหตุแห่งทุกข์ของท่านนะคะ ถ้าหักลบแล้วเราเห็นมีบางท่านนะท่านมีเงินท่านมีส่วนต่างไม่เยอะ ท่านก็ไม่ได้มีทุกข์กับตรงส่วนนี้แต่ว่าพอมีเยอะๆมันสามารถทำให้ทุกข์ได้ถ้าเราพิจารณาได้จริงๆมันคือมิจฉาทิฏฐินะถ้าความคิดเห็นไม่ถูกตรงนะมันก็จะทำให้ทุกข์กับส่วนนี้ได้แล้วทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุปัจจัย ให้สื่อสารศีลได้เอามาพิจารณาแล้วพี่ว่าเหตุการณ์นี้มันน่าขอบคุณอ่ะเรื่องของตัวเลขในกระดาษนั่นแหละแต่ว่ามันมามีผลกระทบกับจิตใจของเราเนี่ยมัน ก็ถือว่าต้องขอบคุณกับเหตุการณ์ได้ที่ทำให้เราได้เห็นกิเลสตัวนี้ซึ่งถ้ามัน ไม่มีเหตุการณ์นี้มันก็ยังนอนเนื่องอยู่นะคะแล้วเราก็ได้ไม่ได้มีโอกาสมาฉุกคิดด้วย ค่ะ ตรงนี้น่ะต้องขอบคุณกับเหตุการณ์เงินจำนวนนั้นน่ะมันน้อยด้วยซ้ำถ้าเทียบกับประสบการณ์นี้ที่เราจะได้รับถ้าเทียบกับกิเลสตัวนี้ที่มันจะ มาแสดงตัวให้เราได้เห็น แล้วพี่คิดว่าต่อยอดจากตรงนี้น่ะ เก๋จะต่อยอดความคิดได้อีกเยอะเลย ค่ะ จากกิเลสตัวที่มันนอนเนื่องมาให้เราได้เห็นนี่นะคะ พี่ว่าอีกท่านหนึ่งที่จะช่วยแบ่งปันได้ดีก็คือชุนจางคายนะคะ ชุนเชิญค่ะ
กับคารวะอาจารย์ครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ คือผมก็ <coughs> บันทึกไปก็เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ไปนะครับพอดีได้ฟังเรื่องของพี่เก๋แล้วมันก็รู้สึกว่า นะผมฟังคือลุ้นตอนท้ายว่าพี่เก๋จะออกมาจากความรู้สึกที่มันผิดหวังอะไรอย่างนั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ออกมาได้นะผมก็รู้สึกว่ายินดีด้วยนะครับ แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เรื่องของการวางแผนอนาคตอะไรต่างๆเนี่ย คือมันทำให้นึกถึง ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีอาชีพการงานที่มั่นคงกว่านี้นะแต่พอเจอสภาวะโควิดมาเนี่ย อาชีพมันก็เสื่อมลงมันก็ เรียกว่ามันไม่สามารถทำรายได้ให้เราได้เหมือนเดิมนะ แล้วมันก็เป็นจังหวะดีที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ก็คือเปลี่ยนมันซะเลยเปลี่ยนอาชีพซะเลยแล้วก็มาทำอาชีพที่มันรายได้ลดลงเยอะนะแต่ว่าเรารู้ว่าเราพอจะอยู่กับมันได้นะครับแล้วจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยผมมีสภาวะที่ว่า ไอ้การพึ่งตนเนี่ย มันต้องไปกับการคบมิตรดีนะครับ คือพี่น้องเรา ไม่สามารถที่จะทำกสิกรรมปลูกอยู่ปลูกกินเองกันได้ทุกคนหรอก บางคนก็ไม่ต้องทำบางคนแต่ว่าอยู่กับหมู่มิตรดีคบมิตรดี เราก็รอดได้เหมือนกันนะครับคือตอนนั้นผมคิดว่าเอยถ้าผม เจอวิกฤตหนักๆแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยผมก็นั่งตัดต่อวิดีโออย่างเดียวนี่แหละ อย่างนี้แหละผมเชื่อว่ามีพี่น้องที่จะเลี้ยงผมนะฮะ <laughs> ผมไม่ต้องไปปลูกข้าวปลูกถั่วปลูกผักเองแต่ว่าจะมีคนเอาข้าวให้กินแล้วผมก็กินแค่นี้แหละผมก็อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ ได้ยากอะไรนะมันไม่ได้เป็นวิกฤตอะไรหรอกนะ ถ้าเรามีมิตรดีสักอย่างนะฮะ แต่นี้มันก็อยู่ที่แผนของที่พี่เก๋วางไว้อะและอีกอันที่ผมฟังแล้วสะดุดก็คือว่าพอมันเจอวิกฤตอย่างนี้นะครับ แล้วมันมีเหตุต่อไปที่พี่เก๋บอกว่าเรายังไม่เคยทำเลยกสิกรรมขุดดินอะไรยังไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย แต่เราจะเชื่อว่าเรามันต้องเป็นได้อะไรไอ้ความคิดแบบนี้คือความคิดแบบที่ผมก็เคยมีว่าอะไรอะไรถ้าเรามีความมั่นใจความเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นไปได้มันทำได้นะมันทำได้นะ we can do อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ แต่มาหลังๆนี่ผมไม่ไปเชื่ออย่างนั้นแล้วผมคิดว่า เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้เราก็ทำอย่างอื่นได้เราไม่ต้องไป
อืม
ยึดว่าเราจะต้องทำแบบนั้นไง ใช่ไหมเพราะบางอย่างเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำสิ่งนั้น <laughs> เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำสิ่งนั้นแต่ว่ามันมีสิ่งอื่นให้เราทำแล้วเราก็อยู่รอดได้ หรือมันจะรอดไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรเราได้ความผาสุกได้ความได้ใจไร้ทุกข์แล้วเราก็ ไปทำต่อชาติหน้านะครับ <laughs> มันก็เท่านี้เองครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
ค่ะ
พอ
เห็น ขอบคุณเหตุการณ์ได้หรือยังคะ
เก๋อะค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนกี้ฟังน้องชุนกับพี่นิดหน่อยค่ะ จริงๆเป็น character ตัวเองเลยค่ะว่าเราต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาในชีวิตหรือว่า โง่ไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าประมาณว่าต้องทำไม่ได้อะอะไรที่ใครทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้แต่ฟังน้องชุนพูดตะกี้นี้ก็เกิดความยินดีค่ะว่าเราไม่ได้ไม่เป็นทุกอย่างก็ได้อย่างเงี้ยค่ะจริงๆไอ้ความคิดนี้มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้วค่ะแต่ว่าพอมีคนมา confirm อีกสักคนหนึ่งว่า มันไม่ต้องทำทุกอย่างก็ได้ตราบใดที่เรายังอยู่ในกลุ่มหมู่มิตรดีฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> โอ้ยแบบ ใช่พี่ยืนยันอีกคนหนึ่งนะคะพี่ก็ทำกสิกรรมไม่ได้กินหรอกค่ะถ้าจะให้ต้องเลี้ยงชีพด้วยการ ปลูกแล้วก็มีพอเนี่ยนะคะ แต่ว่าพี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่จะต้องทำกสิกรรมได้ถึงกับพอเลยเพราะพี่มองภาพขององค์กรแพทย์วิถีธรรมว่าเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ ตอนที่เราไปทำค่ายกันนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำเป็นทุกอย่างนะ คนหนึ่งทำอาหารเนี่ยพี่ทำอาหารไม่เก่งใช่ไหมแต่พี่อยู่เวทีพี่ก็เป็น ผู้ดำเนินรายการไปเป็นพิธีกรไปค่ะแล้วพี่น้องสื่อท่านก็ทำสื่อท่านก็ไม่ได้ไปทำอาหารนะ ทีมปลูกกสิกรรมทีมกสิกรรมท่านก็ทำกสิกรรมของท่านแต่ว่าเราก็ได้อาศัยกันและกันนะคะดังนั้นอ่ะพอมาอยู่ตอนนี้อยู่บ้านใครบ้านเราใช่ไหมเพื่อนทำอาหารให้ก็ไม่มีแล้วล่ะ นะคะไม่ได้มีอาหารจากเพื่อนแล้วแต่พี่ก็รู้สึกว่านี่ก็คืองานของเรานะงานในหมู่ ถามว่าถ้าเป็นพี่ต้องไปทำกสิกรรมแล้วใครจะทำหน้าที่ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ ดังนั้นอ่ะตรงนี้ก็คือจุดที่ดีที่สุดกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยพี่น้องชาวบ้านท่านก็ทำพี่ก็ไปซื้อสิพี่ก็เอาเงินไปซื้อมาแล้วพี่ก็ได้กินอาหารไร้สารพิษแล้ว ด้วยความยินดีด้วยว่าก็ ยังมีกุศลอยู่นะบางที่อาจจะไม่มีกุศลที่มีผักไร้สารพิษด้วยซ้ำแต่อยู่ที่นี่เป็นเมืองเกษตร เมืองธรรมเกษตรนะคะก็จะมีกลุ่มที่ทำอยู่นี่เราก็มีกุศลของเราอยู่แล้วก็ยินดีกับกุศลเท่าที่มีที่ได้ที่เป็นนะคะเราไม่ได้มีกุศลที่จะไปมีเวลาทำกสิกรรมเต็มกำลังอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็รับจุดนั้นได้ รับจุดนั้นได้ด้วยความยินดีไปปลูกเล็กๆน้อยๆ <laughs> ปลูกเล็กๆน้อยๆพอได้ถือว่าได้ร่วมเรียนรู้กับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แม้แต่พี่ทำโครงการว่าพี่จะไปทำสวนใช่ไหมพี่มีสวนกล้วยนะพี่เริ่มต้นไปแล้ว แล้วก็กล้วยเขาก็เติบโตเข้าไปเองแหละค่ะตอนนี้เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปเยี่ยมเขาหลายวันนานแล้วค่ะ ไม่ได้ไปเยี่ยมเขานานแล้วแต่ว่าถามไปนะคะผู้ที่ท่านช่วยดูแลท่านก็บอกว่าเขาเติบโตดีอยู่ ก็รู้ว่า แม้แต่คิดอยากทำมันก็ทำไม่ได้หรอกแล้วก็ยินดีที่เราไปทำไม่ได้ นั่นแหละยินดีที่ว่าเราก็มีหน้าที่ที่จำเป็นสำคัญเหมือนกันเราใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์สูงสุดนั่นคือดีที่สุดแล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเรามีศักยภาพด้านไหนแล้วก็เอาใช้ศักยภาพด้านนั้นแหละ เงินเขาก็ให้หามาไว้ เป็นเครื่องมือในการเลี้ยงชีพนะคะ ตรงนี้น่ะสะสมมาเนี่ยคิดว่าใช้ไปนี่ที่มีมาน่ะจะใช้หมดหรือเปล่า สุดท้ายเราไม่อยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่จะต้องส่งต่อไปให้คนอื่นค่ะ แม้แต่คนที่มีหลายแสนล้านก็เหมือนกันนะคะ ท่านก็ไม่ได้กินได้ใช้ทั้งหมดหรอก คำว่าแล้วจะหามาให้มากทำไมเนี่ย <laughs> จึงเกิดขึ้นมาได้นะคะ พี่จึงถ้าพี่ลาออกจากราชการมาจริงๆพี่เหลือเวลาของราชการก็เยอะนะคะถ้าเป็นรายได้ก็ถ้าเป็นรายได้ที่เป็นตัวเลขในเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเยอะ ที่มันเปลี่ยนไป แต่พี่ก็คิดมุมนี้แหละค่ะว่าแม้พี่มีเยอะตรงนั้นพี่ก็ใช้เท่าที่มีวันหนึ่งพี่ก็ใช้ไม่เยอะ พี่มีส่วนต่างเยอะทุกวันอยู่แล้วดังนั้นอ่ะว่ารวยได้เหมือนกันค่ะ <laughs> รวยได้เหมือนกันเพราะว่า เรามีรายรับมากกว่ารายจ่ายกันพี่ว่าเข้ามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมสามารถเป็นแบบนี้ได้ทุกคนด้วยค่ะเพราะเรามีกำลังของเราน่ะเรามีกำลังกายเรามีกำลังปัญญาที่เราจะสร้างผลผลิตได้มากกว่าที่เรากินเราใช้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมไหนค่ะค่ะแบ่งปันประมาณนี้ค่ะสาธุ มีพี่น้องจะเพิ่มไหมคะ
ค่ะก็ขอโอกาสค่ะ
ค่ะไม่เชิญค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนก็อยากหาเงินชอบหาเงินเหมือนกันค่ะ แล้วขณะนี้ค่ะก็ที่บ้านก็เข้าใจว่าทำไมเราไม่หาก็บอกว่าพอใครมาพูดอะไรเราบอกว่าเราบอกแล้วว่าเราจะไม่หาเงินแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า เราก็กินนิดเดียวเนาะเราก็กินแค่มื้อเดียวเนาะ เนื้อสัตว์อะไรเราก็ไม่ได้กินค่าใช้จ่ายอะไรเราก็กินนิดเดียวหมอเราก็ไม่ได้หาเมื่อก่อนหามาแทบตายมีเท่าไหร่เก็บมาเท่าไหร่เก็บหอมรอมริบมาเท่าไหร่ก็ต้องให้หมอหมดทีนี้เดี๋ยวนี้หมอก็ไม่ได้หา ค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ได้จ่าย มีคนเขาก็จะมาพูดถึงว่าแล้วเขาทำไมถึงแบบว่าดูแบบดูชิลจังดูไม่หาเงินดูไม่อะไรบอกว่า คนในครอบครัวก็จะบอกโอ๊ยถ้าเป็นอย่างเขาได้ก็ไม่ต้องหาหรอกเพราะว่าคือเหมือนอีกหน่อยจะดีไปกว่านี้อีกไม่ต้องกินเลยไม่ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกก็ได้ก็คือแบบว่า คือจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องที่อยู่ตามศูนย์เนี่ยค่ะเมย์จะรู้สึกว่าเป็นคนมีบุญเนาะเวลาเราอยู่ศูนย์นี่เรารู้สึกมีบุญมากเลยคนที่อยู่บ้านเนี่ยกว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยกว่าเราจะมานั่งทำอาหาร ให้เรากินเองโอ้เราต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยเราอยู่ศูนย์เราทำแค่อย่างเดียวเองถึงเวลากินข้าวเราก็มีข้าวกินคือแบบเราก็ไปทำแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องรับผิดชอบแบบงานหลายหน้าค่ะแต่อยู่บ้านเนี่ยรับผิดชอบหลายอย่างคือถึงแม้การหาเงินนี่รับผิดชอบน้อยลงไม่ค่อยหาแล้วแต่เราก็ยังต้องรับผิดชอบภารกิจอะไรมากมายแต่อยู่ที่ศูนย์นะคะอาจารย์บอกว่า ให้ทำความดีอย่างเดียว ดูซิว่าถ้าเราไม่มีกินให้ทำดีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้ไปว่าคนเขาจะไม่เลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจึงคิดว่า แบบเหมือนจริงเป็นจริงอย่างที่พี่นิดหน่อยพูดเลยค่ะ ไอ้ที่มันหายไปนะคะมันก็แค่ตัวเลขมันจะมามันจะไปมันก็แค่ตัวเลขแต่ใจเราเนี่ย มันดีนะคะเมอนุโมทนาบุญกับ คุณเก๋นะคะที่เอาเรื่องนี้มาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สร้างความหวั่นไหวเนาะเหมือนที่อาจารย์พูดเวลาฟังอาจารย์อยู่กับหมู่กลุ่มมันเหมือนจะบรรลุธรรมเนาะผัสสะไม่มีเนาะแต่พอออกไปเนี่ยอันนี้มันเป็นของจริงที่เราต้องเผชิญที่เราต้องเห็นนะแล้วเราก็ข้ามผ่านมัน ด้วยความยินดีได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดี ถ้าเราสร้างความยินดีได้ทุกสถานการณ์นะคะจิตของเราก็จะหาสุขได้ทุกเวลานะคะเป็นการบ้านที่ดีงามมากเลยค่ะอนุโมทนาที่ได้รับการแบ่งปันค่ะ
ค่ะ